Sunswap ดีจ้า
นี่จ้า
เขากำลังจับหม้ออยู่
ทำไมอ่ะ
มันดูดิ มันดิ้นอะ
ไหนอ่ะ
เขาไม่ได้จับเลยนะเว้ย
เอ้ยหม้อมันดิ้นหม้อมันดิ้นอ่ะ
<laughs> ดีจ้าวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันนะคะ กับช่วงอยากกินต้องได้กิน
นี่ ตึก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 
<laughs> คือมันขำมากมันแบบ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิปกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีกัน
อ๋อ
หยุดดิ้นได้แล้วเขามีสูตรมาด้วยวันนี้เราจะมาทำเลย คือเราต้องทำการต้มน้ำไว้ก่อน เพราะว่าต้มน้ำอันนี้เราจะต้องใส่พวกเครื่องอันนี้นะคะ ลงไปแล้วก็ต้มแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ตุ๋นเป็นเวลาครึ่งชั่วโมง
อืม
ประมาณนั้นเนาะก่อนที่เราจะเอากุ้งมาแช่แล้วก็แบบอะไรอย่างนี้ หยุดดิ้นได้แล้วเว้ย
<laughs>
<laughs> ก็ส่วนผสมนะคะ นี่เลยเรามีกระเทียมพริกแล้วก็เป็นต้นหอมต้นหอมอันนี้จริงๆเราต้องเป็นต้นหอมญี่ปุ่น
อ๋อ
แต่มันไม่มีอ่ะจานนี้นะคะก็มีเป็นสาหร่ายคอมบุแล้วก็มีเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเห็ดหอมเห็ดแห้ง
เห็ดหอมแห้ง
มีแอปเปิ้ลมีขิงแก่นะคะ เห็นไหมพริกไทยเป็นพริกไทยเนาะแล้วอันนี้ก็เป็นต้นหอมเหมือนกันซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองเกาหลีนะคะ อันนี้ทุกคนจะบอกก่อนว่ามันไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่คือเขาทำตามสูตรแบบเกาหลีเป๊ะๆเลย อันนี้คือเขาเรียกว่าโซจูนะคะ เป็นเหมือนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนาะที่เห็นตามซีรีส์อะไรอย่างนี้ ใช้สำหรับการปรุงอาหารเท่านั้นนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็คือมิริน แล้วก็อันนี้ก็คือกุ้งนะคะ เป็นกุ้งขาวเนาะเขาบอกว่าให้ต้มไฟพอน้ำเดือดแล้วก็หรี่ไฟลงเหรอ ทีนี้นะคะเราก็จะต้องมาเขาเรียกว่าตุ๋นเนาะเอาพวกนี้ลงไปตุ๋นก่อนให้มันเป็นเหมือนกับน้ำที่เราจะดองกุ้งซีอิ๊วของเราเนาะพอเราใส่ส่วนผสมที่เราจะตุ๋นลงไปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เบาไฟลงนะคะ และทีนี้เราก็จะมารอกัน 30 นาที และทีนี้เนี่ยเราก็จะโซจูพวกอะไรอย่างเงี้ยมาใส่ที่หลังเนาะเป็นแบบน้ำดองของกุ้งเราเนาะ
ได้ได้
อะไรวะ
<laughs>
อยากกินแล้วอ่ะ แต่เขาจะดองนานนะทุกคน อาจจะเป็นแบบวันใหม่ๆที่เราจะมากินกันเนาะ
ได้ ได้ครับ ชิงเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เฮ้ยมันได้รับการตุ๋นค่ะทุกคน กลิ่นเหมือนข้าวมันไก่เลย
<laughs> มันมีขิงไง
กลิ่น อ๋อ เออว่ะเนาะ
เออ
และทีนี้เราก็จะต้องใส่พวกซีอิ๊วเนาะใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือซีอิ๊วขาว เขาบอกว่าใส่ 250 มิลลิลิตร
ใส่ไปเลย <laughs> ทำไมไม่ออกอ่ะ
โอ้ เนี่ยเสร็จวันไหนเนี่ย
<laughs>
3 วันผ่านไป <laughs> มันจะหมดแล้วนี่หว่า
หมดเลยแหละ
โอ้อย่างงี้ใส่อย่างงี้ตั้งแต่แรกเลยเนาะแบบใส่ไปเลยอ่ะ อันนี้คือซีอิ๊วนะคะ
โอ
อุ้ย้
ดำขึ้นมาทันตาเห็น
ใช่ใช่แล้วต่อไปเขาก็ให้ใส่ซอสถั่วเหลืองเกาหลีใส่ทั้งหมด30 มิลลิลิตรโชคดีไปหน่อย
อันนี้มี30 มิลลิลิตร
เอานิดนึง
อ๋อ
ประมาณนี้ได้ไหม
อีกนิดนึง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 
พอแล้วนี่มัน40แล้ว อีกนิดนึงก็ได้ อันนี้คือโซจูนะคะทุกคนใส่ทั้งหมด100 มิลลิลิตรแล้วก็ใส่มันลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็ใส่มิรินเขาบอกว่าให้ใส่ทั้งหมด200นะคะ
โอ้เยอะจัง
เยอะมากมันจะเป็นเหมือนกับน้ำตาลพี่ตังมิรินน่ะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์คือนิดเดียวเองเว้ย
แล้วมิรินนี่แพงนะเนี่ย
ขวดนี้เกือบ200อ่ะ
โอ้ใช้หมดเลย
อันนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเร่งไฟเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยมันเดือดก็ดีเหมือนกันมันจะได้แบบระเหยแอลกอฮอล์ออกไปเนาะ
ใช่ใช
เอาเป็นแบบแค่ส่วนผสมเนาะ
่
อ๋อฝาอยู่นี่
น้องซันน้องซัน
ฮะ
จุดไฟข้างบนนี้
บ้านเดี๋ยวระเบิด
จุดไฟนี้ เป็นไฟออกมาเลยเหมือนเชฟกระทะเหล็กไง
ทีนี้ ไม่เอา
เฮ้ยมันดิ้นอีกแล้วดิ้นอีกแล้ว
ทีนี้รอให้มันเดือดเนาะ
ยังไม่เดือดก็ดิ้นได้
ใช่ใช่พอเดือดเสร็จปุ๊บเราก็ปิดไฟพอปิดไฟเสร็จแล้วเราก็นอน
ไม่ได้
รอเล่นแล้วทีนี้เราก็จะรอให้ซีอิ๊วมันเย็นก่อนนะคะถึงจะเอามาใส่ทัพเพอร์แวร์แล้วก็ใส่กุ้ง
อ่า
แค่นั้นเองแล้วก็กรองนะทุกคนพวกขิงข่าแอปเปิ้ลบลาบลาอะไรอย่างเงี้ยนะไม่เอาเนาะเอาแค่น้ำอย่างเดียวเราก็จะได้กินซีอิ๊วเกาหลี
อีก3 วัน
กุ้งดองใช่ แล้วก็มีพวกนี้ด้วยเนาะอย่าลืม นี่นะคะทุกคนอันนี้ก็คือ3วันผ่านไปนะคะเราดองมาเนี่ย3วันพอดีเป๊ะเลยแล้วก็นี่คือผลงานของเรานะคะกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี
อู้
เขาชอบกลิ่นมากเลยอ่ะมันมีความแบบจะบอกว่าคล้ายบอนชอนได้ปะ <laughs> แล้วเขามีอันนี้ด้วย
อะไรอ่ะ
อันนี้คือสาหร่ายนะคะทุกคนนี่
โอ้เป็นกระตักเลย
ใช่เป็นสาหร่ายนะคะเราจะมีข้าวแล้วก็เอามาห่อใส่กุ้งใส่น้ำจิ้มนะกินแบบ เป็นข้าวห่อสาหร่ายกุ้งโคชูจังไม่ใช่สิ
ไม่ใช่แล้วมั่วแล้วอ่ะ
อะไรนะข้าวห่อสาหร่ายใส่กุ้ง
ดองซีอิ๊ว
ใช่ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะคะขอข้าวหน่อย
<laughs> รับข้าวก่อนเลยมา
อันนี้คือข้าวญี่ปุ่นนะคะทุกคน เป็นข้าวญี่ปุ่นที่ร้อนๆหุงมาใหม่ๆเลยนะคะ กินเลยได้ปะ
กินเลยกินเลยกินเลย
ต้องพูดว่าอะไรนะ
อิตานากิมัส
<laughs> ภาษาญี่ปุ่น มาค่ะทุกคนเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่านะ คือสีมันแบบมันเปลี่ยนไปเลยเว้ย นี่ไงเป็นเหมือนกับสีที่ดองแบบของบอนชอนของอะไรอย่างนี้เลย
ชิมสดๆกันไหมแล้วค่อยจิ้มน้ำจิ้มทีหลัง อืม
มีความเผ็ดจากพริกเนาะ
ใช่นี่แต่เขาว่ากินแบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มนะ
ก็ได้เหมือนกัน
ถ้าใครชอบรสชาติเค็มๆแบบซีอิ๊วอะ
ใช่ใช่มันเป็นซีอิ๊วเว้ย อันนี้เรามีเป็นซีฟู้ดด้วยนะคะ เผ็ดปะ
ไม่มากไม่มากเขาทำไม่เค็ม
นี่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 
โอ้ย
ปิ้ว
อืม
ซีฟู้ดอร่อย คือบอกได้เลยว่าแบบเนื้อกุ้งมันกรอบมากอะ
อืม
ใช่ไหม
เขาว่ามันอร่อยกว่ากุ้งแช่น้ำปลาอีกนะเว้ย
อร่อยกว่า
อืม
เขารู้สึกดีกว่า มันมีความกุ้งกรอบมากเว้ย เดี๋ยวเขาจะลองกินแบบเอาสาหร่ายมาห่อแล้วใส่ข้าวใส่ซีฟู้ดดีกว่า นี่นะคะทุกคน เป็นกุ้งแบบนี้ เขาก็จะราดซีฟู้ดไปอย่างเงี้ย
โอ้โห
ไม่น่าจะเห็น แต่ก็คงเห็นแล้วเนาะ แล้วเราก็ ห่อสาหร่าย พร้อมไหม
พร้อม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 
เป็นข้าวห่อสาหร่ายกุ้งดองซีอิ๊วนะคะ
อืม อืม
โอ้ my god
นี่อร่อย
ไม่ได้พูดเล่นนะครับเนี่ย
อืม โอ้โหแล้วกินกับสาหร่ายนี่อร่อยมากๆเลยน้องซัน
ใช่ มันมีความแบบ
ไม่รู้จะอธิบายยังไง
ทุกคนคือมันสุดยอดมากอะ เป็นน้ำจิ้มเผ็ดอีกแล้ว
จริงๆไม่ต้องใส่น้ำจิ้มก็อร่อย เออนี่น้องซันนี่เป็นข้าวเขาวางไว้เหมือนกับไอ้นี่เลยอะไรนะ
ซูชิเหรอ
เออซูชิโร่อะแล้วก็เอากุ้งวางไว้อย่างนี้ทุกคน แฟบ
นี่เราได้
ว้าว
นี่เขาก็มีอย่างนี้นะคะ เราก็ห่อปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เป็นข้าวแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม
ชนหน่อยชนหน่อยติ้ง อืม
คือข้าวแบบร้อนๆอร่อยอร่อยมากอะมันมีความแบบ หอมกลิ่นซีอิ๊วเค็มๆอ่อนๆเนาะ
อืมแล้วอย่างนะกลิ่นมันไม่แรงเหมือนน้ำปลาด้วย อืมถ้าเป็นน้ำปลานี่กลิ่นทั้งห้องแล้วอะ
ใช่ คือแบบว่าน้ำปลามันจะมีความเค็มเว้ย แต่ซีอิ๊วมันจะแบบมีความแบบหวานนิดนึงเป็นแบบไม่เค็มไม่เค็มโดดอย่างเงี้ย
อืม มันหอมเว้ย
ใช่ใช่ แล้วแบบตัวใหญ่มากทุกคนดูดิ
โอ้โหแล้วก็จะมาจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ทุกคนดูกัน อืม จิ้ม
น่ากินมาก
โอ้
คือเสียงของมันกรอบมากทุกคนมันแบบมีความแบบกรุบกรับกรุบกรับเลยอ่ะนี่เขากินแบบห่อข้าวอร่อยมากติดใจอ่ะถ้าเรามีแบบซีฟู้ดที่เราแบบชอบอะไรอย่างเงี้ยนะแบบรสชาติที่ชอบอย่างเงี้ยทำแล้วก็มาใส่กินจะแบบโอ้โห ซุปเปอร์เลยหยิบกุ้งมาตัวนึง เอาหางออก จากนั้นโรยน้ำจิ้มและตักข้าวค่ะทุกคนรู้ยังว่าเขาจะทำอะไร
ทำละ
นี่ เขาจะอัดเข้าไปอย่างนี้
<laughs> โอ้ย
คิดว่าได้ปะ
ได้มั้ง
<laughs> นี่นะคะทุกคนเป็นข้าว น่ากินมากอ่ะ
หมดด้วยอ่ะ เฮ้ยยังเหลือหางอยู่เอาเข้าไปเข้าไป
ทุกคนอร่อยมากเต็ม10ให้100เลย ทำอะไรอ่ะ
เติมข้าวเติมข้าว
ข้าวถ้วยเดียวไม่พอใช่ไหม
มันอร่อยมากน้องซัน
เขาเรียกว่าพอมันมาดองซีอิ๊วอย่างเงี้ย มันอร่อยมากๆอ่ะแล้วแบบว่าส่วนตัวเขาอ่ะมีความแบบอินกับความเป็นเกาหลีอยู่แล้วอ่ะมันเลยแบบเฮ้ยลองกินเฮ้ยแล้วโอ้โหสุดยอดมากทุกคน น่ากินมากคือแบบพริกเยอะมากอ่ะ สุดยอด คือเผ็ดนะแต่ก็แบบว่ายังกินอยู่อะไรเนาะ
เขาว่ากินกับข้าวสวยช่วยล้างเผ็ดได้ดีนะ
จริงเหรอ
อืม
นี่
โอ้
ข้างในนี้จะมีกุ้งอยู่เห็นหางเปล่าเห็นหาง
<laughs>
เต็มคำยัดเข้าไปเลย
กินยังไงครับเนี่ย เนี่ยมันทำเหมือนแบบเป็นโลได้เลยเว้ย มันจะเป็นอย่างนี้ ฟัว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 ม้วนเสร็จปุ๊บเข้าทั้งคำเลย <laughs> อืม
ทำไมเขาไหวอ่ะ
แกมันคือหลุมดำ
เฮ้ย สาหร่ายหมดแล้ว มีความขายดีมากๆเลยนะคะทุกคนสาหร่ายเนี่ย
มันกินแล้วอร่อยดีมันเค็มๆ
ใช่มันเพิ่มแบบเขาเรียกว่าอูมามิอูมามิแปลว่าอร่อยใช่ปะ
ใช่ หรือเปล่าก็ไม่รู้
ทุกคน มง นี่นะคะ
นี่นะครับทุกคน2ตัวเลย
โอ้ยเอาเรื่องว่ะ โอ้ my god โห
โหแล้วตัวบักเอกด้วยนะเนี่ย
นี่นะคะคือจะบอกได้เลยว่ามันอร่อยมากๆแล้วก็คือเปิดมิติของเราเลยอะปกติคือแบบจะทำแต่กุ้งแช่น้ำปลาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมวันนี้ได้มีโอกาสลองทำกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีนะคะทุกคนต่อไปนี้คือแบบไม่พูดแล้วสวัสดี
อ้าวเราจะไม่พูดว่าอะไรอ่ะ
อันยองฮาเซโย <laughs> คือกลิ่นอายเกาหลีคือแบบว่าได้รับเต็มๆเลยอะตัวสุดท้ายอะพี่ตังกินดิเป็นกุ้งมารยาทนะคะทุกคน
ตัวสุดท้ายแฟนสวย
เฮ้ย เขินนะเนี่ย
เออแฟนใครวะ
โคตรใจร้ายเลย ก็รู้สึกว่าถ้าเรามาดองซีอิ๊วอ่ะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่แบบว่าดีมากๆ แล้วก็แบบอยากให้ทุกคนนะคะ ลองทำดูเนาะอร่อยมากห่อสาหร่ายแบบราดซีฟู้ดคืออร่อยมากๆ มากๆ
มาก
ก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรนะคะ เมนูอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยเนาะ안녕하세요 สตังโอปป้า <laughs> บ๊ายบาย